สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างต่ายนะครับจากร้าน Smile IT Service ครับวันนี้มารีวิวงานซ่อมบอดี้ตัวPredator ตัวนี้นะครับผมเป็น Acer Predator นะครับตัวบานพับนะครับของลูกค้านะครับ ตรงนี้นะครับ แตกมานะครับแตกหักมา อันนี้ก็จะเห็นรอยแตกเก่านะครับ ก็มาในลักษณะที่ว่าเวลาเราปิดเปิดเนี่ยตัว หน้าจอเนี่ยจะไม่เปิดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันหักนะครับ แล้วมันก็จะดันทำให้ตัวบอดี้กรอบ นอกนะครับแตกออกมาเลย อันนี้ผมก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับ สามารถกลับมาเปิดปิดได้เหมือนเดิมครับนี่ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีปัญหา แบบเดียวกันนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาได้ทางเพจ Smile IT Service เลยครับมีบริการรับซ่อมครับ โน้ตบุ๊กทุกรุ่นเลยครับผมทุกยี่ห้อ โอเคครับก็วันนี้ช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ